สวัสดีครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการทดสอบแป้งขนมถังทองว่าแป้งดิบแป้งสุกเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ เริ่มจากการเตรียมแป้งขนมถังทองสำหรับหยอด วันนี้เราจะหยอดทั้งหมดสามกระทะนะครับ กระทะที่หนึ่งเราจะหยอดและปิดฝาโดยปกติครับ กระทะที่สองเราจะทำการเปิดฝาทิ้งไว้ในช่วงเวลาหนึ่งและจะทำการปิดฝาอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนในกระทะที่สามนั้นเราจะทำการหยอดแล้วเปิดฝาทิ้งไว้ตลอดเลยครับ ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าขนมถังทองที่เราทำออกมาสามกระทะนั้นเราจะดูอย่างไรว่ากระทะไหนแป้งสุกกระทะไหนแป้งดิบ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เมื่อได้เวลาขนมสุกแล้วนะครับ เราจะทำการตักขึ้นมาดูอันที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าขนมนั้นสุกฟูนะครับ ดูเนื้อแป้งก็จะเห็นว่าสุกเต็มที่นะครับ ข้างในไม่มีร่องรอยของแป้งดิบอยู่เลยนะครับ ในกระทะที่สองนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถเปิดฝาทิ้งไว้ได้เป็นเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ จะต้องทำการปิดฝา แต่มาถึงกระทะที่สามนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราเปิดฝาทิ้งไว้นะครับ หรือปิดฝาไม่สนิท จะทำให้แป้งขนมถังทองนั้นไม่สุก เพราะว่าไอน้ำที่อยู่ในแป้งไม่สามารถที่จะอบขนมให้สุกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อขนมไม่มีการปิดฝาขนมก็จะไม่สุกแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแป้งนั้นจะมีลักษณะขุ่นขาว แข็งเป็นไตๆนะครับ ลักษณะเหนียวแบบนี้นะครับ ถ้าจับดูนะครับ เนื้อก็จะเหนียวนะครับ ถ้ารับประทานเข้าไปแป้งก็จะติดเหงือกนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยก็คือความขุ่นนะครับ ของเนื้อแป้งจะเป็นแบบนี้ จะไม่ใสเหมือนตัวแป้งที่สุกนะครับ แบบนี้นะครับ จากภาพจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบแป้งทั้งสองนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าแป้งที่สุกนั้นจะมีความใส แป้งที่ดิบนั้นจะมีความขุ่นมัวนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่ฝึกทำขนมถังทองนะครับ แป้งไม่สุกก็ให้เราสังเกตได้ โดยที่มีจุดสังเกตก็คือถ้าแป้งสุก แป้งจะมีความเนียนใส ถ้าแป้งดิบ แป้งก็จะขุ่นมัวเหนียวเหนียวนะครับ แล้วมีน้ำแป้งอยู่ภายในนะครับ ก็แสดงว่าแป้งนั้นไม่สุกนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ